สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมคลิปนี้ทุกๆท่านนะครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกๆท่านนะครับ ไปดูตัวเลขของอาจารย์ดุ่ยภรัณนะครับ ที่กำลังโด่งดังอยู่ในขณะนี้ และก็ได้คำนวณหวยเข้ามาหลายงวดนะครับ นี่คืองวดวันที่ 17 มกราคม 64 นะครับ ที่แอดได้ดูผลงานของคุณดุ่ยภรัณ คือ 25 และ 85 ที่เข้านะครับ ต่อด้วยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 อาจารย์ดุ่ยภรัณก็ยังให้ตัวเลข มาอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 56 96 57 97 58 98 ก็ยังเข้าอยู่นะครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 อาจารย์ดุ่ยภรัณก็ได้ให้ 83 93 85 96 86 56 และก็ตามด้วยเลขฝันของอาจารย์นะครับ 180 นี่ก็เข้าล่างนะครับ 93 เป็นเลข3หางนะครับของอาจารย์ดุ่ยภรัณ งวดนี้อาจารย์ก็ได้โพสต์ที่ Facebook ส่วนตัวว่าความเชื่อส่วนบุคคลที่อาจารย์ได้จุดธูปนะครับ ทุกคนก็อาจจะเห็นนะครับ อาจารย์บอกว่า 55 52 25 255 552 ถ้าแปลแบบนี้จะชนชุดที่ผมเคยวางไว้โชคจะมาหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ จุดแบ่งให้ดูเฉยๆเกิดมาจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกอาจารย์ได้พูดไว้แบบนี้นะครับ และโพสต์ต่อไปของท่านอาจารย์ก็ได้บอกว่าสวัสดีตอนเที่ยงครั้งหน้างดส่งทางแชทนะครับ เนื่องจากมีคนแอบเอาไปแชร์ ผมอุตส่าห์บอกแล้วนะว่าห้าม ผมตั้งใจให้คนที่ขอไปซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น เบาได้เบานะครับ เลขเบิ้ลมี 22 66 ใครไม่ชอบก็ตัดออก ใครพอมีทุนก็ติดไว้หน่อยนะครับ โชคดีทุกท่านสำหรับงวดวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2564 อาจารย์ดุ่ยภรัณก็ได้ให้มาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 52 92 56 96 และระวังเลขเบิ้ลนะครับ 22 และ 66 จากที่แอดดูนะครับ 52 จะเข้าตรงกับเลขธูปที่ท่านอาจารย์ได้จุดธูปนะครับ ที่โพสต์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ
หากท่านใดที่ชอบนะครับ หรือว่าตัวไหนที่เข้าตัวไหนโดนใจก็อย่าลืม เสี่ยงโชคเสี่ยงทายเสี่ยงดวงกันดูนะครับสำหรับหวยของ อาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับแนวทางดีๆ จาก Facebook อาจารย์ดุ่ย ภรัญนะครับสำหรับคลิปนี้ คนไหนที่ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดที่จะหาเลขเด็ดเลขดัง มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอใหม่ๆ ที่แอดได้นำมาให้ทุกๆท่านชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด็ดเลขดัง หวยซอง เลขธูปเลขปฏิทินนะครับ สถิติหวย อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดขอให้ทุกๆท่าน โชคดีเฮงๆรวยๆ กันทุกๆคนนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม